ว่าไปครับ อ๋ออันนี้ก็ อันนี้รู้ไว้ก็ดีนะฮะเดี๋ยวผมไปเร็วๆแล้วกันนะครับเนาะอันนี้โฆษณาของเขาอีกนะครับว่ายี่ห้ออื่นเนี่ย เวลามันวัดเนี่ยนะ ไอระยะทางของจุดต่างๆ เวลาวัด corneal เอ่อ keratometer เนี่ยนะฮะ keratometry เนี่ย เวลาเราเลื่อนไปเลื่อนมา จุดมันจะสั้นลงสั้นลงใช่ไหมมันจะสั้นยาวสั้นยาว แต่อันนี้บอกว่ามัน constant เลยนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูใช่ไหมมีป่ะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีนะ อันนี้เป็นข้อเป็นเป็นจุดขายของเขานะครับว่าเออเวลาเราเลื่อนเข้าไปเนี่ยนะฮะไอจุดต่างๆ ระยะห่างของจุดต่างๆเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลง เขาใช้คำว่า telecentric telecentric keratometry ทำให้การวัดเนี่ยมันโอกาสผิดพลาดต่ำนะฮะ เนาะสังเกตไหมครับว่าบางยี่ห้อว่าเราเราเลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเวลามันโฟกัสการจะโฟกัสเนี่ยไอ้จุดต่างๆมันก็จะสั้นลงยาวขึ้นสั้นลงยาวขึ้นนะไม่เท่ากัน พอโฟกัสเสร็จปุ๊บก็จะปึ๊กนะได้ค่านี้ แต่ไอ้ตัวเนี้ย ไอ โอ แอล Master เนี่ยเราเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยไอ้จุดต่างๆเนี่ยมันระยะเท่ากันตลอด นะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่มันโฆษณานะอ๋อมีนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่ะลองดูนะฮะ นี่เป็นวิดีโอเนาะเห็นไหม เวลามันเลื่อนไปเลื่อนมา อ่า อ่า ระยะทางระหว่างจุดต่างๆนะฮะมันจะเท่ากันตลอดเวลาที่มันเลื่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการเลื่อนให้ดู ผมเข้าใจว่าเราอาจจะไม่เคยสังเกตนะครับ ว่าตอนที่เลื่อนมันเป็นยังไง นี่ให้มันให้มันโม้ไปก่อนนะ มันโม้ว่ามันดียังไงนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดู นะ ไอ้พวกที่ non telecentric ก็คือยี่ห้ออื่นๆนะครับ เวลาวัดเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราเลื่อนไปเลื่อนมาใช่ไหมฮะเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเล็กลงใหญ่ขึ้นเล็กลงใช่ไหมฮะเนี่ยระยะระหว่างจุดนี่นะฮะมันจะใหญ่ขึ้นเล็กลงใหญ่ขึ้นเล็กลงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นของ Zeiss เห็นไหมฮะ Zeiss อ๋ออ่ะ อันนี้อันนี้ยังเป็นพวกที่ distance dependent อยู่นะเดี๋ยวของ Zeiss เดี๋ยวต่อ อันนี้มันจะทำให้จุดเนี่ย มันมีระยะทางที่ต่างกันไปเห็นไหมฮะเนี่ย เนาะแต่ถ้าของ Zeiss เนี่ยคือที่เป็น อ้าวไม่มีแล้ว ถ้าเป็น telecentric ตอนช่วงต้นๆมัน ช่วงต้นๆของ telecentric เนี่ย นะ เวลามันเบลอหรือมันชัดนะฮะเห็นไหมระยะทางเท่ากันตลอดเนี่ยไม่ว่ามันเบลอหรือมันชัดก็คือเลื่อนเข้าเลื่อนออกตรงนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกจุดต่างๆมันเท่ากันตลอดมันนิ่งเลยนะครับ นึกออกไหมฮะนะ เนี่ยเวลามาขายเราจะรู้บอก telecentric keratometry อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่านะ นะโอเค ที เค นี่ผมผ่านไปเลยกันนะครับว่าเพราะว่ามันเราไม่มีแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อใช่ไหมนะแต่ถ้ามีเนี่ยก็คือมันจะวัดข้างหน้าวัดข้างหลัง แล้วก็วัด pachymetry ก็คือวัดความหนาของ cornea สามารถคำนวณค่า ที เค ออกมาทำให้เราได้ค่า corneal power ที่ถูกต้องมากขึ้น และมีประโยชน์ในการใช้ในสูตรที่เป็น toric แล้วก็เป็น multifocal ไอ โอ แอล นะครับ ถ้าใครต่อไปใครซื้อเพิ่มนะฮะหรือเราซื้อเพิ่มเราจะได้รู้ว่าถ้าอาจารย์บอกว่าจะใช้ toric หรือใช้ multifocal เราก็อาจจะเช็คว่าต้องมี ที เค นะฮะนะอ่านี่เราผ่านไปเลยนะครับนะสูตรต่างๆ นี่ก็ผ่านไปเลยนะครับ เพราะว่าสูตรพวกนี้เราก็ไม่มีนะฮะ corneal topo นี้ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับนะใน ZEISS ทำได้นะครับ ซื้อเพิ่มอีกสามแสนห้านะครับนะโอเคคราวนี้เวลาเราสแกนเสร็จนี่นะครับ อันนี้คือตัว B scan ที่เขาพูดถึงนะครับนะเราต้องเช็คสองอย่างนะครับ คือเช็คว่ามันตรงไหม จุดนี้เนี่ยนะฮะสำคัญมากเลย จุดอะไรฮะ จุด fovea fovea รู้จักใช่ไหมฮะ ตรงกลาง retina มาอย่างนี้เสร็จแล้ว fovea บุ๋มเลยนิดหนึ่งเนาะจริงๆมันจะต้องเห็นมันบุ๋มลงไปนิดหนึ่งนะครับ คนไข้จะต้อง fix ตรงกลางนะฮะไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมา แล้วมาจุดที่ fovea นะฮะเช็คตรงนี้นะว่าตรงไหม fixation เช็คว่า
เลนส์มันทิวไหม
อย่างกรณีอย่างเงี้ยเลนส์มันทิวเห็นไหมฮะเลนส์มันเบี้ยว คนไข้อาจจะมีเลนส์ subluxation นะฮะหรือคนไข้มองลงแทนที่จะมองตรงนะครับเนาะตรงนี้เราต้องเช็คถ้ามันไม่ตรงต้องวัดใหม่นะครับ ต้องวัดใหม่นะอันนี้เป็นข้อดีของตัว ไอ โอ แอล Master ซึ่งยี่ห้ออื่นไม่มีนะ ผมก็จะว่ายี่ห้ออื่นไม่มีไม่มีตัวนี้ให้ดูนะฮะนะนะตัวอย่างอันนี้นะครับ นอกจากจะดู fixation แล้วนี่นะฮะเห็นไหม fovea มันบุ๋มไปนิดนึงนะฮะ fovea นี่ก็ขยาย fovea ให้มันใหญ่เบ้อเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ตรง fovea นะฮะเป็น poor fixation นะครับ นอกจากนั้นเราอยากจะเจอ pathology อื่น เช่น อันนี้เป็น macular hole นะผู้ที่ทำ โอ ซี ที นะเคยเห็นใช่ไหม
ครับผม
macular hole เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะดู fixation แล้วยังบอกได้ด้วยว่า pathology มีอะไรบ้างนะครับเนาะซึ่งเราก็ต้องเขียนลงไปนะฮะว่าเอ๊ะมันมีผิดปกติเนาะนะคือไม่ใช่วัดอย่างเดียวไง technician ที่ที่ดีนะครับ ก็ต้องบอกพวกนี้ให้กับคุณหมอด้วยนะครับเฮ้ยมันแปลกๆคนไข้ fix ไม่ได้ แล้วมันมีอะไรประหลาดประหลาดอย่างนี้นะครับนะถ้าเรารู้เราก็บอกไปเลย macular hole เก่งกว่า resident อีกใช่ไหมฮะ
มันจะมีช่วงหนึ่งลงไปประมาณบ่าย
เนาะ ซึ่ง ซึ่งจริงๆเราก็อาจจะต้องเก่งกว่านะเพราะเราทำกันอยู่ทุกวันใช่ไหมเนาะ
โทรเพื่อนข้างล่าง
นะ
ก็รอ
technical data นี่ผมผ่านไปแล้วกันนะครับ เราต้องรู้พวกนี้เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่าจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันวัดได้เท่าไหร่นะ axial length ตั้งแต่ สิบสี่ถึง สามสิบแปด พวกนี้อยู่ในคู่มือ แล้วก็อยู่ในโบชัวอยู่ใน specification นะครับ ซึ่งเราต้องทราบนะว่า เอส ดี มันควรจะเป็นเท่าไหร่ วัดอะไรเท่าไหร่นะครับนะ ผมผ่านไปเร็วๆเลยนะฮะนะอืมแล้วก็ ไอ แอล formula ที่มีอยู่มีอะไรบ้างนะครับนะ โอเค อ่า อันนี้คือที่เมื่อกี้พูดไป Time domain spectral domain swept source อ่า อันนี้เดี๋ยวไว้ให้อาจารย์ที่สอน โอ ซี ที อธิบายรายละเอียดแล้วกันนะครับ แต่ให้รู้ว่า time domain นะฮะ ใช้ superluminescent diode spectral domain ใช้ broadband light source อันนี้ใช้ sweeping light source พวกนี้เป็นเลเซอร์ เลเซอร์ ตัวนี้เป็นก็เรียกว่า superluminescent ไม่ใช่เลเซอร์นะฮะ แต่ว่าเป็น near laser นะครับเนาะ แล้วก็เอ่อตัวนี้เป็น spectral domain swept source นะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะเราเรียกว่าเป็น spectral interference บางคนใช้คำว่า Fourier domain ทั้งหมดนี้นะครับนะ ถ้าเขาบอกว่า Fourier domain แปลว่าเป็นอันนี้ก็ได้ เป็นอันนี้ก็ได้ โอเคไหม Fourier domain เพราะว่าตรงเนี้ย ตอนที่เขาคำนวณตรงเนี้ยเขาต้องใช้ Fourier พวกเราคงเคยเลยเคยได้เรียนมั้งใครเรียนมหาลัยปีหนึ่งปีสองฟิสิกส์อ่ะต้องมี Fourier transformation จำได้ไหม Fourier Fourier
โอ้ มีคน
Fourier transformation นะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับ สามารถที่จะคำนวณแยกคลื่นต่างๆ ออกมาเป็นแสงต่างๆได้นะครับเนาะ Swept source ก็เป็นอันที่ดีสุดตอนนี้นะครับอ่ะเอาแค่ให้รู้ชื่อแล้วก็รู้ว่ามีประโยชน์ยังไงเราผ่านไปนะครับมาถึงตัว เอ แอล scan นะ เมื่อกี้จบไปแล้วนะไซส์นะตัวนี้เป็น infrared laser นะฮะ ตัว L Master เขาใช้เลเซอร์น่าจะเป็น แปดร้อยยี่สิบ ป่ะ ประมาณ แปดร้อย กว่านะฮะ จะเห็นว่าพวกนี้เขาใช้สีอะไร แปดร้อยยี่สิบ สีอะไร เจ็ดร้อยแปดสิบ สีอะไรฮะ แสงสีอะไรฮะ
เจ็ดร้อยแปด อืม
ฮะโดนผมหลอกไงอะไรพวกนี้ <laughs> ตาเรามองเห็นแสงสีที่ความยาวคลื่นเท่าไหร่ ตาเราเนี่ยเห็นความเห็นสีต่างๆที่ความยาวคลื่นเท่าไหร่ อันนี้อันนี้ควรรู้นะครับ อันนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องรู้แสงสีเท่าไหร่ฮะ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงไง ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงจำได้ไหมเราท่องกันแสงสีรุ้งไง สีที่เราเห็นด้วยตาเปล่า มีใครตอบได้ไหม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ความยาวคลื่น
ไม่มี ตอบได้ไหม
เจ็ดร้อย
สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย จำไว้เลยครับ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นะฮะ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตรนะครับ สี่ร้อย คือไปทาง
สีฟ้า
ฟ้าเอ่อ
ทาง
สี เอ่อ เจ็ดร้อย ก็ค่อยไปทางแดง
แดง
ใช่ไหมฮะ เนาะ อันนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ คือ
เขียว
มองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ยิงเข้าไปในตาเรามองไม่เห็นนะฮะไอ้สีแดงๆนี่คือ fixation light ไม่เกี่ยวนะครับเนาะบางคนบอกว่าเอ้ยมันใช้สีแดงไม่ใช่ สีแดงคือคือ fixation light ให้เราดูเนาะแต่แสงที่มันยิงเข้าไปเนี่ยคือ infrared infrared ก็คือเกินสีแดง infra ก็คือไปทางมากกว่าสีแดง สีแดงอยู่ที่ เจ็ดร้อย ใช่ไหมครับเนาะ infrared ก็คือไปทางนู่นเลยนะอดหลุดออกไปเลยแปด เจ็ดร้อยแปดสิบ ถ้าเป็นตัว IOLMaster จะเป็น แปดร้อย ผมไม่แน่ใจว่า แปดร้อย เท่าไหร่นะ อาจจะเป็น แปดร้อยยี่สิบ หรือ แปดร้อยห้าสิบ ก็ออกไปทางอินฟราเรดเหมือนกันนะครับนะ
อืม ไฟ
แล้วก็อันนี้ใช้เห็นไหมฮะ partial coherent interferometer ก็คือเป็น time domain นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ใช้ Scheimpflug ในการถ่ายด้านหน้านะครับนะดู anterior chamber depth ดู corneal thickness ใช้ Scheimpflug นะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยใช้ พี ซี ไอ นะหรือ time domain โอ ซี ที นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ข้อดีก็คือมันมีตัวนี้นะฮะนี่เข้าใจแล้วใช่ไหมเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องชนิดต่างๆของเลเซอร์อะไรนี่นะครับนะมันจะทำให้เราเข้าใจทุกอย่างมากขึ้นนะครับนะอันนี้ผมขายของหน่อยแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าอะไรดีแล้วก็บอกเขาดีเนาะอันนี้ได้รับรางวัล Red Dot Design นะฮะรู้จัก Red Dot Design ไหมไม่รู้จักไม่เป็นไร แต่ว่ามันเป็นรางวัลที่เขาให้ทุกปีนะฮะคือการดีไซน์อะไรของโลกเนี่ยที่มันดีมันเจ๋งเนี่ยนะฮะก็จะให้รางวัลนี้ก็ได้รางวัล Red Dot Design แต่มันตั้งแต่ สองพันสิบสอง นะฮะมี Auto Tracking วัด หก อันเนี้ยภายใน สิบ second เออไม่ใช่ หก second หก พารามิเตอร์ใน สิบ วินาที เร็วกว่า ZEISS สองเท่านะใช่ไหม ZEISS เขาบอกว่าประมาณ ยี่สิบ วิ อันนี้ หก วิไอ้สิบ วินะฮะวัดอะไรบ้างวัด K วัด axial length วัด corneal thickness วัด anterior chamber depth วัด white to white white to white ก็คือ cornea ใช่ไหมฮะ limbus to limbus pupil size ทั้งหมดนี้เสร็จภายใน สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็มีอัลตราซาวด์แถมมาให้ด้วยนะครับ มี Toric Assistant Function อ่าก็ดูอ่าอันนี้ให้ดูให้ดูอ่าอันนี้นะไอคนนี้มันเป็นอะไรนะ Senior Product Marketing เดี๋ยวดูว่าเวลาเขาวัดเขาวัดได้
เหมือนเอไอ
สิบ วินาทีจริงไหม
เหมือนหุ่นยนต์เลย
นะเขาค้างมาปุ๊บนะ จึ๊กจึ๊กเสร็จไปแล้วนะฮะ เอ แอล เสร็จไปแล้ว ซี ซี ที อันนี้ error นิดนึงอ่ะเสร็จไปแล้ว อันนี้ ซี ซี ที เสร็จยัง เสร็จแล้วนะอันนี้ผิดนิดนึงอ่ะเสร็จแล้ว white to white เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วอ่ะสิบวินาทีเห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้วหมดแล้วออกมาหมดแล้วเห็นไหมอันนี้คือ real time เลยนะนี่ที่งานประชุมงานหนึ่งเนี่ยเข้าไปดูนะจะเห็นว่ามันเร็วจริงๆก็คือไปวัดแต่คนคนนี้ <laughs> ไอ้ไอ้ตัวที่เบื้องหลังก็คือคนไข้คนนี้เป็นคนไข้ปกติ <laughs> ไม่ใช่คนไข้ cataract ใช่ไหมฮะคนไข้
อืม
cataract จะช้ากว่านี้นะครับเนาะวันนี้ไปวัดปุ๊บจุดๆเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูนะมันได้จริงเปล่านะฮะอย่าโฆษณาให้มันเยอะไปนะ
อืม
ตอนนี้ถ้าใครอยากสนใจนะครับก็ไปดูใน YouTube ได้นะฮะพิมพ์คำว่า เอ แอล Scan Optical Computer Product Training อันนี้มีรายละเอียดยิบเลยนะฮะเรื่องการวิธีการใช้ ซึ่งผมก็ดูแล้วก็ได้ประโยชน์มากนะครับนะเราจะผ่านไปเร็วๆนะครับ Specification ก็คล้ายๆกับของไอ้ I O Master นะอาจจะไม่ละเอียดเท่าในบางจุด แต่ว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะไม่น่ามีปัญหานะ โอเค formula ที่ผมผ่านไปนะครับ เราอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของหมอที่เขาเลือกใช้นะทำไมอาจารย์บางคนก็บอกว่าเนี่ยต้องใช้สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้เพราะว่าแต่ละสูตรนี่มันมีความเหมาะสมกับตาไม่เหมือนกัน อย่าไปบอกว่าอาจารย์มันยุ่งยากวุ่นวายจังก็ใช้สูตรเดียวไปเลย ไม่ได้ครับ เพราะว่าในคนไข้ตาปกติตายาวตาสั้นเนี่ยถ้าเราใช้สูตรตาปกติไปใช้กับตาสั้นตายาวไอเอามันวัดผิดหมดเลย power มันผิดหมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าคนไข้ตายาวหรือตาสั้นหรือตาปกติ มันจะได้เลือกสูตรถูก ซึ่งส่วนใหญ่อาจารย์เป็นคนเลือกนะฮะเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดอาจารย์เลือกผิดเราก็บอกได้นะอาจารย์คนนี้ตายาวนะอาจารย์ไม่ใช้สูตรนี้เหรอ เออเฮ้ยมันรู้ไหม <laughs> เนาะนี่เราแนะนำได้นะครับเนาะอาจารย์ก็ไม่ใช่จะรู้ทุกคนรู้ทุกอย่างนะครับเนาะงั้นถ้าเรามีความรู้เราก็จะได้รู้นะครับเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะ เอ่อเราไปดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเว็บนี้มีประโยชน์มากนะครับ มันรวมเอา formula ทุกอย่างในโลกนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับ เป็นร้อยร้อยสูตรเลยอะนะแต่ที่ใช้ common ก็คงไม่กี่สูตรเนาะลองเข้าไปดูได้นะครับ นะอ่านี่มาถึงว่า technician มีหน้าที่อะไรนะขอบอกว่า นาฬิกานาฬิกาอยู่นู่น หน้าที่ของ technician นะครับนะอ่าอันนี้อันนี้ผมคิดเองนะครับ แต่ว่าคิดว่าทุกคนก็ควรจะขอบคุณมากครับกำลังอยากได้พอดีเลย ก็ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้บอก <laughs> ส่งซิกแนลไปขอบคุณนะครับ ร้อนมากไหม
ร้อนอยู่นะคะ
ร้อนมากไหม
ควันขึ้น
อันนี้คือ Code of Conduct แปลว่าสิ่งที่ควรทำหรือเป็นสิ่งที่ technician เนี่ยควรจะมีนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจนะครับ ท่านเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของทีมบริการนะหมายความว่าอะไร หมายความว่าทีมบริการจะไปไม่รอดถ้าไม่มีเรา <laughs> ใช่ไหมฮะ คิดดูเดี๋ยวถ้า technician แบบ strike ไม่มานะ ทุกคนนะสักวันหนึ่งนะ โอ พี ดี ระเบิดแน่เลย ใช่ไหมครับ หรือว่าหยุดไปสักสองสามคนเนี่ยสุภาพก็ตายเหมือนกันนะนะแต่ว่าอาจจะดีทำให้ผอมลง <laughs> ใช่ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรู้ว่าเราเป็นคนคนที่สำคัญนะครับในทีม เพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นเฟืองนะหายไปเฟืองหนึ่งมันวิ่งไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้น เรามีความสำคัญนะครับสอง ต้องมีความกระตือรือร้นในการทำงานอยู่เสมอช่วยเหลือกันไม่เกี่ยงงาน แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเรามีห้าหกคน นะเราบอกให้อีกคนหนึ่งทำไปวิ่งไปวิ่งมาวิ่งอยู่นั่นแหละอีกคนหนึ่งบอกเฮ้ยสบายสบายฉันกินกาแฟเธอทำอยู่คนเดียว แล้วเมื่อไหร่งานมันจะเสร็จ <laughs> ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากเลยถ้าทุกคนช่วยกันเฮ้ยคนนี้คนนี้ยังรออยู่เฮ้ยเรารีบทำอ่ะคุณยังทำคนนี้ไม่เสร็จนะฉันช่วยนะ ทุกคนต่างช่วยกันมันก็จะเสร็จเร็วกินข้าวเร็วกลับบ้านเร็วใช่ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้น ต้องมีความรู้ในการทำงานเสมอและช่วยเหลือกันไม่เกี่ยงงานนะครับสำคัญมากนะครับ เราต้องคิดเสมอว่าการทำงานที่ถูกต้องแม่นยำมีผลต่อผู้ป่วย มีผลต่อผู้ป่วยนะ ไม่ว่าในการวินิจฉัยการรักษาการผ่าตัดและความพึงพอใจของผู้ป่วย ใช่ไหมเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกไป เราวัด axial length ผิดไปหนึ่งมิล power ผิดไปเท่าไหร่
สามได
สาม diopter เออจำได้
เตอร์
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถามใหม่นะ <laughs> ใช่ไหมครับ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราวัดผิดเนี่ยนะฮะนะมันไม่ใช่แค่ผิดนะฮะ แต่อาจจะทำให้เราใส่ ไอ โอ แอล ผิด คนไข้มองไม่เห็น ต้องมาผ่าตัดใหม่เปลี่ยน ไอ โอ แอล โอ้โห คิดดูเดี๋ยวเรื่องใหญ่เลยเนาะ เกิดมันผิดไปเยอะเนี่ยคนไข้ไม่ไม่พอใจเนี่ยนะฮะนะ ต้องมาทำผ่าตัดใหม่เพื่อเปลี่ยน ไอ โอ แอล เนี่ย เราคิดดูว่าถ้าเกิดเป็นญาติเราอะเอาอะใช่ไหมฮะ แล้วมันผิดเพราะอะไร ผิดเพราะ technician วัดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแปลว่าเราจะต้องโทษตัวเองไหมใช่ไหมครับเนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมีความสำคัญมาก ไม่ว่ามันจะยังไงก็ตาม เราต้องวัดให้ดีเสมอนะครับนะ จริงๆก็ไม่ใช่แค่วัดนะ ทุกอย่างที่เราทำนะครับเนาะ นะ ต้องต้องคิดในใจเสมอว่าเรามีความสำคัญมากเลยนะครับ คือหมอก็มีความสำคัญไง แต่หมอผ่าไปเนี่ยนะครับ แต่ใส่เลนส์ผิดอ่ะ จบไหม จบนะ หมอจบ <laughs> ใช่ไหมครับเนาะ เพราะฉะนั้นการวัดทุกอย่างของ technician มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับนะ จงมีความภูมิใจในหน้าที่การงานที่ทำนะครับ เราต้องภูมิใจเพราะว่าเรามีส่วนสำคัญในการทำให้คนไข้เนี่ย ผลการรักษาดี ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ เราอย่าคิดว่าเราเป็นแค่ technician เราต้องบอกว่าฉันเป็น technician นะคะ <laughs> คุณจะคุณจะวัดคุณก็ต้องส่งให้ฉันวัดใช่ไหม ไม่งั้นอาจารย์ไปวัดเองดิ อาจารย์วัดได้ดีกว่าฉันไหม เออ ถ้าวัดได้ดีกว่ามาวัดดิ แต่ก็ต้องบอกว่ามีอาจารย์บางคนวัดได้ดีกว่าจริงๆนะ อย่างอาจารย์ชัยวัฒน์ซึ่งอยู่ที่รามานี่นะ แกวัดของแกเองนะครับ จำได้ไหมเวลาการไปเลคเชอร์มีใครเคยเข้าไปฟังไหม แกว่าแกผ่าตัดนี่แกไม่ให้ technician วัดเลยนะ เพราะแกบอกว่าผมผ่าตัดคนไข้ ผมไม่เอาคนไข้ไปขึ้นกับ technician คนนี้หรอก <laughs> นะเพราะฉะนั้นแกวัดเองเลยครับ เพราะว่าแกเชื่อมือตัวเอง แล้วแกวัดได้ดีมากๆ แล้วแกมีความรู้ละเอียดยิบเลยนะครับเนาะ นะ แต่ว่าที่นี่เราก็มีเหมือนกันบางคนไข้บางคน ผมอาจจะไปวัดเองเพราะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ เออ ไม่ได้บอกว่าพวกเราวัดผิดนะครับ แต่ว่าเราอยากจะ confirm ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงภูมิใจในหน้าที่ที่เราทำนะครับ เพราะว่าเราทำเยอะ เรามีความชำนาญนะครับ อาจารย์เขาก็มีความชำนาญในการผ่าตัดในการดูแลคนไข้ แต่เขาไม่มีความชำนาญในการวัดคนไข้นะครับ นะ ทุกคนมีความสำคัญ มีความชำนาญในแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ต้องมีความภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะครับนะ เมื่อเรามีความภูมิใจในสิ่งที่เราทำ เราก็จะทำให้มันถูกต้อง มีความกระตือรือร้นในการทำงาน แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นตามมาทั้งหมด ถูกไหมฮะ นะ ใช่ไหม ทุกวันนี้เรามีความภูมิใจไหม มีไหม มี มีไหม ไม่ค่อยมั่นใจเลย ต้องตอบ มีครับ มีค่ะ มีครับ มีมาตั้งนานแล้ว <laughs> ใช่ไหม ถ้าใครไม่มี ต้องมีนะครับ หรือใครยังไม่มีก็ต้องสร้างให้มันเกิดขึ้นนะครับ เนาะ อืม นะอ่าอันนี้ก็สำคัญมีการแต่งกายที่เหมาะสม วันนี้เหมาะสมไหมครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราไม่ได้มาทำงานใช่ไหมฮะนะ มันมีความสำคัญยังไงฮะบางคนบอกเอ้ยใส่เสื้อกล้ามกางเกงยีนก็ได้ปะ นะ นะใช่ไหมฮะเนาะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันอาจจะเป็นของนอกกายก็จริงนะครับแต่มันมีผลกับคนไข้ไง นะสมมุติเราไปหาหมอเงี้ยฮะ แล้วหมอแต่งตัวซอมซ่อนะผมกระเซิงใส่เสื้อคอกลมกางเกงยีนเรากล้าไปให้เขาตรวจไหม ใช่ไหม เราก็ไม่กล้าใช่ไหมครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแต่งกายที่เหมาะสมนะฮะอย่างบางที่นะอย่างผมไป train ที่อเมริกาเนี่ย technician มันแต่งตัวดีกว่าหมออีกอะใส่สูทใส่ไทบางคนแบบโอ้โหมาแบบเต็มยศเลยอะ เออแล้วใส่ใส่กาวอย่างดีเลยคือแยกไม่ออกเลยคนไหนเป็นอาจารย์คนไหนเป็น technician เนี่ยแต่เขาแต่งตัวอย่างนั้นเป็นปกตินะครับเพราะก็จะต้องดูคือที่อเมริกาเนี่ย คือรูปร่างหน้าตาภายนอกสำคัญมากนะครับเนาะเรียกว่าอะไรนะถ้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับเนาะเพราะฉะนั้น technician ที่นู่นเนี่ยนะฮะโอ้โหมันแบบ แบบ proud มากเดินไปอยู่ใน โอ พี ดี นี่นะเหมือนเป็นอาจารย์เลยแหละนะ
บางวันบางวันว่าไม่จริงเขาก็แต่งมามา
แล้วที่นั่นเขาก็